แล้วครับผมวิธีเอาขี้หินเนี่ยนะครับ ออกจากแหนะครับ ผมของยายสอนนะครับเป็นบ่ยาย
มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆ
ไกลๆมันก็เล่นใส่กล่องตัว
ใกล้
ว้า
ของเก่าบัดนี้ครับพี่น้องโอ้
โชว์วันนี้โชว์
โซ่บัดสิบ้านแหได้บัดนี้
นี่แข่งวะแข่งกันวะครับ
แข่งกันก็ได้
นับตัวเนาะ
นับตัวเอา แต่ต้องหว่านให้แตกนะ
<laughs> ว่าแตกกันเลยปลาก็กินขายให้เขา
บ่แตกแค่ว่าถ้าได้ก็โอ้
เอ้ย
เก่งอีหลี มา มองเก้านี่บ่
แล้วครับ
โอ๊ย
อ้าว ว้า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นุเรศ Channel นะครับมื้อนี้นะครับ ผมอยู่บ้านอ้ายเก่งกาจ The Comedian นะครับ หรือหลากหลายสไตล์เก่งกาจนะครับ ช่อง YouTube นะครับมื้อนี้อ้ายเราชวนมานะครับว่าสิพาไปกินปลาไปหาปลาไปเล่นอยู่บ้านสวนแตนนะครับ อยู่น่าจะเป็นลำลูกกาคลอง 12 นี่แหละครับ อันนี้ตอนนี้ผมอยู่คลอง 6 นะครับอยู่หมู่บ้านของไอ้เก่งนะครับแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเมืองสำนักงานนะครับ เห็นแต่เล่าทายลงนะครับ เป็นป้ายหลากหลายสไตล์เก่งกาจนะครับ เดี๋ยวยางไปเมืองนะครับถ้าเราพร้อมเราเฮ็ดธุระอยู่ในบ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเมืองคร่าวๆ นี่ครับ โอ้ได้ดี
เอา
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ไอ้เก่งกาจ
โอ้โห
วันนี้
นุร้อยเอ็ด Channel
มาครับถึงแล้ว
เดี๋ยววันนี้สิไปกินปลานี่ครับพี่น้อง
อย่างนี้ที่ส่วนผมมานี่ที่พาไปเฮ็ดหยังก็
ไปลง นี่ลงด่างนี่เบิ้งนี่
นี่ โอ้
นี่ครับ
ด่างมัน
ลงด่างอยู่บ้านสวนแตนครับลำลูกกาคลอง 12ครับพี่น้อง
ห้อง 12 กันปะ
หมองที่เคยไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันนั่นแหละครับพี่น้องบ้านพี่แตนครับ
นี่มาถึงแล้วครับ
ว่านแหลงด่างลงหยังกันสิเด้ มื้อนี้
กำลังเตรียมตัวมานี่
เต็มตัวเต็มตัว
นี่
มื้อนี้ลงทงมื้อนี้ว่างมื้อนี้
สำนักงานหลากหลายสถานการ
แม่นแต่ก็อย่าเบิ่งนั่นน้ำยาล้างหัวเทียบกับมีนั่น
ปั๊บ นี่ครับ เดี๋ยวจะถ่ายลงโอ้
สายจวดพี่น้องสายจวดว่าเป็นสายจวดมาหากันบ่ได้พี่น้อง
เดี๋ยว เอาหน้าเขาเนี่ยนี่ ได้ บรรยากาศดีครับวันนี้ บ่มีฝนนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเดินทางไป ลำลูกกาคลอง 12ครับบ้านสวนแตนนะครับ เดี๋ยว ไปกันเลยนะครับ พอดีไอ้เก่งพร้อมแล้ว แล้วก็มีอ้ายๆหลายๆคนนะครับ นัดกันอยู่บางนั้นนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับผมก็ถึง บ้านสวนแตนเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าเจ้าของบ้าน เพิ่นบ่อยู่นะครับเพิ่นไปธุระแต่ว่าขออนุญาต เรียบร้อยแล้วนะครับไอ้เก่ง ได้คุยกันกับเจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปหาปลาบัดนี้นะครับ ไปลงด่างลงหยังสิไปลงน้ำนะครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเข้าไป survey มอง ที่ว่าเราสิไปหาปลานะครับเป็นคลองยาวๆนะครับ หม้องนี้เราก็เคยมาเที่ยนึงแล้วล่ะ นะครับ เลยพาไป survey เมือง โอ้ ครึมๆครับมื้อนี้ครับครึมๆ มีฝนเล็กน้อยนะครับเป็นละออง เดี๋ยวพาไป survey นะครับ
หากะละมัง
กะละมัง <laughs> ยังไง
ได้อยู่
อยู่ไส ฮะ
กะละมังเดี๋ยวไอ้ไปเองไอ้หูมอง
กะละมังกะละมังซักผ้านะไม่ใช่กะละมังข้าว
<laughs> โอ้ลงน้ำเลยเก่ง โอ้ มีปิงบ่นี่ มีปิงบ่
ปิงจังไหนบ่ได้ว่าปิงไม่ได้บ่มีหรอกบ่มีปิง
มีบ่ ยังอยู่ขาเลย
โอ้ยอันนี้งู บ่มีหรอกครับเดี๋ยวไปเอากะละมังกัน
โอ้มึงมา survey มึง โอ้น้ำหลายน้ำเยอะ พูนน่ะยาวไปฮอดพูน ทางพูนก็เป็นกอไผ่นะครับ กอไผ่แล้วก็ปลูก ผัก ตะไคร้ยังริมรั้ว ริม ข้างสระนะครับ ตะไคร้นี่ดีนะครับ มันสิยึดดินให้บ่ให้อันนี้ลงมานะ โอ้ปลาบอนเต็มเลยครับ กินยังไงก็บ่หมดครับบ่อนี่ไอ้คลองนี่ <laughs> นี่คุณพ่อก็มาจากนครสวรรค์นะครับ
ดีครับ
<laughs> วันนี้เรามาลงข่ายกันนะครับ นี่
เริ่มลึกเว้ย
ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว มันดินอันนี้บ่เป็นขี้ตมบ่
ก็ต้มละ ไม่มีตอไม้ สระเนี้ย
โอ้ท่านี้สวยว่ะโอ
ใช่นะใช่นะ
้ คือ ยกมือกันอันมือหนึ่งก็คือภาพนั้นเลย <laughs> ต้องมุดก่อน
น้ำมันเข้าไปอีกมันก็ลึก
ไปแล้ว เดี๋ยวก็ให้ไอ้เก่งเรา ว่างดางไว้ก่อน เดี๋ยวเราจังลงไป ไล่
เตรียมไม้ไล่ตีเขาเนี่ย
ตีไผครับ ตีอ้ายบ่
ตีปลา
โอ้โห
ตีน้ำไล่ปลาไป
โอ้
แล้วมันก็จะวิ่งเข้ามาอยู่ในข่ายเรา หรือภาษาอีสานเรียกด่าง
นึกว่า โอ้ดางดาง ภาษาภาคกลางเรียกคายตะคาย แต่ว่ามีปิงนะครับ
ยังไม่สุดเลยดิ เดี๋ยวนะ
โอเคครับ เอาดางไปกลางไว้แล้วนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้ปลาเลยครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างชมสวนนะครับ ที่ พี่เจ้าปลูกไว้นะครับ นี่ครับเป็น บักแข้ง นะครับ บักแข้งนี่มีหมากนำ บักแข้งหรือบักเขือพ่วงบ่นี่ สวยงามเลยครับ พื้นที่พี่เขายาวไปถึงพูนครับ พูน นี่ ริมปลูกบักแข้ง บักแข้งนะครับ ยังไม่มีผู้ใดมาเลยครับ อาจจะของบ้านพี่แตนตรงนั้น ยังบ่ทันได้มานะครับ เพิ่นไปธุระ นะครับมาหันลงไล่ปลาแล้ว ปลามากงวดนั้นนะครับโอ้ปลาหลายอีหลี แต่ว่างวดนี้คือมีซีรีแต่เนาะ คือเป็นน้ำหลายนะครับ นี่พาย่าง ชมสวน ปลูกอ้อย อย่างนั้นน่ะ เบิ่งก่อน อ๋อกระเจี๊ยบ ต้นกระเจี๊ยบครับ ต้นกระเจี๊ยบ นี่บักนาว บักนาวหลายอีหลี นี่ครับ มะนาว นะครับ ปุ๋ยอันนี้เพิ่นกับมัก เฮ็ดเองนะครับ มักเฮ็ดเอง ผู้ใดอยากได้สูตรได้อยากได้อิหยังก็ไปเบิ่งในช่อง YouTube บ้านสวนแตน Channel นะครับ นี่โอ้บักพริก บักพริก ทั้งยังบักบวบโอ้บักบวบนี่ครับ บักบวบ งามงาม นี่ครับ เห็ดห่านขึ้น พูดนะ บักบวบ นี่ครับ โอ้ ตั้งข้างนี้เป็นบักนาวหมดเลยนะครับ นี่ จนหอดพูน นะครับแสดงว่าพี่เพิ่นมาแล้วนะครับ นี่ ผักขี้เหล็ก อันนี้ อิหยังก็อาเจ้าเอิญงาม มะม่วงอิหยังมะม่วงหาว บ่ นี่ครับ สวยงามเลยทีเดียวผักขา เดี๋ยวยังอ้อมไปทางพุ่นไปหวัดดีพี่เขา นะ ปลาคา เสร็จละ เห็นไอ้ใบผามาถ่ายไอ้กกต้นทุเรียน ทุเรียนนี่หยัง นี่ครับ อันทุเรียนยังบ่รู้นี่ครับ นี่หน่วยยังทุเรียน โอ้สุดยอด
น้ำใช่ยาก
สวัสดีครับ
หน้าน้ำมันจับปลาจับยากเพราะว่าน้ำมันเยอะลงหมด ไปหน้าหรอก
นี่ครับต้นยังก็
เยอะ มีขายป่ะหรอ
ที่ว่าเพิ่นบอกว่ากินได้ครับ
มีขายเหลือป่ะหรอ
ไข่แขวนมันไม่เห็นนะมีป่ะถ่ายเดี๋ยวป่ะ
ไอ้ตรงนั้นใช่ไหมเห็นอยู่
อันนี้เป็นเพาะน้อยๆเต็มไปหมดเลยครับ
ยายสอนกำลังออกมา ไล่ลงน้ำหมด
นี่
คราวที่แล้วผมก็มา กินกับเขา
โอ้ผัก อิหยังบ่นี่ครับ
เอาไปได้เดี๋ยวลงเลย ลงได้
โอ้ผักหอมเปรย์งามอีหลี นะครับปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง ครับมะขาม
อันนี้ติดแน่ ติดทุกปลาตอนนี้
สวยสวย
พวกเล็กๆอ่ะ
อันนี้มาเอาด่างไปใส่ไหมนะครับ
เล็กจัดเลยอ่ะ
โอ้ข้างหมกบวบ ตัวใหญ่อันนี้
ไปซื้อขายไหมหรอ
เปลี่ยนแผนวะครับ
อันนี้เปลี่ยนแผนครับ
<laughs> เอาหันมันเป็นอย่างมันใหญ่โพดเนาะ
มันใหญ่ปวดมันใหญ่ปวด
ด่างใหญ่โพด
เปลี่ยนแผนครับ
ก็เสียวปลาอัน <laughs> ปลาซิว
เอาเหมือนสุปลาบานนี้พี่น้อง หิวเข่าปลาเนี่ย
<laughs> นี่แหละมันยังแซ่บ หรือว่าเราจะไปหาหน่อไม้มาแกงเป็นล่ะ
น้อยกระแกง
เออแกงเนาะ
หาขักปลานี่ไหม
ไล่น้ำปลาหญ้าแล้ว มันกับน้ำมันหลายเพิ่นว่าว่าหั่น ก็ไปพ้อเจ้าของเพิ่นเพิ่นว่าน้ำมันหลายขนาดเพิ่นมาไล่เพิ่นก็ยังได้แค่2ตัวเนี่ยบัดนี้เอา
บัดนี้มันมาจังซี่ก็ถือแล้วบัดนี้
<laughs> ถือปลายัง เอา วันถือปิงกัดละตัวหนึงครับพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ นี่แหละครับเรามารอรุ้นกันว่าเราจะได้ปลาอะไรขึ้นมาเป็นตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับ พี่เก่งเขาบอกว่าเขาจะกินดิบโชว์เลยนะครับโอ้ยสุดยอดเลย แม่นปะ <laughs> ศูนย์ไปว่ายังศูนย์ โมโห นี่มาศูนย์ศูนย์ศูนย์ โอเคเดี๋ยวรอ อันนี้ต้องไล่ปะนี่
ไล่คือเอา
ไล่คือเก่า เดี๋ยวให้เล่า กลางเสร็จเดี๋ยวลงไปไล่คือเก่าครับ ไล่ประมาณไปกลับกิโลหนึ่ง
ดีเด้อ ดีบ่ดีอันนี้ถึงแล้ว
นะเนาะ มีซีรีส์อยู่นะ เดี๋ยวไปเมืองเอกเกงเราไปหาน้องใหม่มาแกงครับ ได้ปะ ทางไหนเนาะ ได้ปะครับ ได้หรอ มีปะ ได้ปะ
เดี๋ยวเข้าไหม
ได้ปะ
นี่ก็ได้ต้นไม้แล้ว
<laughs> โอ้
เดี๋ยวน้องใหม่มาแจงครับบาดนี้ฮอดเที่ยงแล้วบาดนี้มันเมื่อยหลายหิวข้าวสิแจงน้องใหม่กินกับตำหูซะก่อน
รอทีมงาน
รอ
ทีมงานนำ
เดี๋ยวเสียวด่างไหมมาแก้มือกัน
ปลาท่านนี้อีกตัวเลยพี่น้อง นี่ น้องใหม่ก็สุดยอดแล้วนี่
เอาด่างก่อนลุงใช้เหล้าด่างไหมมาก่อน
งั้นมันไม่มีแรงลุย พ่อ ข้าวเจ้า คุณนายแตน
สวัสดีครับ กินตำบักหุ่งครับ
พ่อจะเบียร์เรา ยังไม่เอาใช่ไหม
คุณนายแตนค่ะบ่ได้ดอกค่ะเฮา
หิวเขาด้วยนี่เก่งนี่
มหาศาล หิวป่ะครับ
บ่ได้ดอกค่ะเฮา
น้องใหม่ไปเก็บมากขันป่ะครับนี่สุกไว้
น้องใหม่สดๆฉุนแสน
ป่านาห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์
สวัสดีครับยายสอน
สวัสดีครับ มาได้ราคา พากันไม่อย่างมัน
มาหาปลาครับ
หาปลา
ครับผม
ก็ไม่ได้เห็นปลา
ปลาอยู่ ข้างล่างครับ
ท่านได้ไป
แม่นครับ
อ๋อ
ล่อ
อันนี้มันจะไม่เผ็ดมันออกหวานหน่อยนะ
ล่อ ล่ออายอยู่ครับ
ไม่ใจเยอะ
หาที่แต่ยังครับ ลงรถแต่มื้อนี้ลงอยู่มื้อนี้
นี่ลงแล้วนี่
โอ้เปียก
ล่อขาอายพร้อม
เดี๋ยวลองกัน
แม่นปลามันขาอาย
โอ้
แม่นกันว่าไม่อายเนี่ยเมื่อไหร่ เดี๋ยวลงไปพร้อมกันนะครับ
ไอ้มีมนต์
แม่
หาปลา
มีมนต์ไล่ปิงบ่
มันต่ำประสุด
ครับผมตอนนี้ยายสอนนี่เตรียม <laughs> เห็นยังครับเห็นยังครับ
เสียเอาให้เจ้าที่
โอ้ครับโอ้เรือมันเห็นอย่างอ้าว
บ่ได้เขาใบหวยน้ำ
ยังครับ
265
มื้อนี้นะครับ ยายสอนท็อปไลน์นะครับจะลงน้ำ ไม่รู้จะ โดนกี่ตัวนะครับวันนี้ ไม่ใช่ปลานะครับ
ปิงครับ
<laughs>
ว่าแล้ว คุณน้องนุหลอก ตัวว่าบ่มีปิงแต่ว่า
บ่ได้ลงแท้ๆแล้ว
อ้ายเคยลงมาแล้ว
บ่มีบ่ได้ดอกถือกัดแล้วถือกัดมึงนี่เป็นหูจวอเลย
คิด มันมาค้นขาขาวอ้ายขา
ไปแล้วยายสอนโอ้โห โอ้ เออ แรงดีแรงดี <laughs> จับ ลงไปจำหัวเลย
อุ้ยขึ้นเลิกแถวบ้าน โอ๊ย น้ำเลิก เฮ้ย นึกว่าตื่นไหม
นี่ครับไล่ไปข้างๆ โอ้ เอาแล้วครับ อันนี้ไล่เอาปลานี่ดิ ไล่เอาปลาซิว
ปลาใหญ่เลยล่ะ
ปลาใหญ่ยังไง ดังดักอันนั่นอยู่นั่น
ไอ้พวกน้ำนี่ท่านี่รับรองดังแห้ง รถสำคัญเลย
ดูครับเขาจะทำอะไรครับ เขาจะทำอะไรครับ เขาจะทำอะไรครับ ย่า เอาไหมเอาไหมกล่องจับมาท่าน
จบหัวกูเลย เอาเร็วเร็ว มา เรื่อย
นี่ เออ คือเศร้านะ นี่
มันต่างกันบ่ไอ้ตีกับมันตี
ครับต่างกันต่างกันดีอันนั้นแป๊ะแป๊ะแป๊ะอยู่ไอ้นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ สวัสดีครับพี่ทักษิณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องละเป็นไง
มาหาปลาครับวันนี้
แม่นครับ
หายลงแล้วหัน
เป็นแต่ไปอีเดือด
ไปเดี๋ยวยังบ่ได้เลย
เอาว่าหันเห็น
บ่ได้บ่ได้
เอาตาข่ายหรือว่ามองมาตาใหญ่โพด
แม่นบ่
ครับจริงๆอ่ะแค่10 เส้น อันนี้เอามาบ่แม่น15 เส้น ใหญ่ปลารอดเบิด
ครับอันนี้อยากรู้ว่าเป็นผู้ใดครับท่านผู้ชม
ครับ ผู้ใด
อันนี้ยายสอนนี่นี่
แม่นค่ะยายสอนค่ะรอบ
ยายสอนนี่ยายสอนท็อปไลน์นี่
สอง จ้ายายสอนสอนเท่าไหร่ไม่รู้จักจำ
อ้าวได้แล้วครับปลาครับได้ไหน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 
เอ๊
เอ้ยไปเอาอย่างวะเนี่ย
โอ้ยปลาหรือลูกปลานี่ล่ะ
ปลาครับผม
อันแนวใส่มึงคือไงเถอะ
<laughs> โอ้อยากไอ้คนเด้กูมากล้าขึ้นโคกเลย
ไล่ปลาอยู่2 ชั่วโมง ได้ชั่วโมงละโต
นี่แหละครับนี่แหละ
ไปเด้อซ้ำ
นี่แหละโอ้ขังมันก็เนาะเดี๋ยวมันตาย
เอาเดี๋ยวตาย
โอ้ยเนาะสูแต่แม่นกูปล่อยได้นี่
เอ้ ยนี่แหละ
ไปอะไรตีไปอะไรตีมา
พ่อมันเมื่อย
เดี๋ยวทาดังก็
เออดังมัน
ทาดังพอลุงใช่มาทีเดียว
ตาใหญ่โพดโอ้เบิดกัน
เดี๋ยวแต่รอลุงชัยมาทีเดียว
Action.
เอาละครับพี่น้องครับบาดนี้ครับบ่ยอมแพ้ครับพี่น้องลงคายมาตั้งแต่เช้าแล้วครับบ่ได้จักตัวเลยพี่น้องได้ปลากระดีหน่อย2ตัวเอาจังซี่
ฝนตกย้อนมา
แก้สถานการณ์แบบใดจะสอน
ไปเอาแหล่ะ
เอาแห
แหดีกว่าบ้านนี้บ้านละก็งมเลย
เอาลงงุ้มด้วยกันเนาะ
งม
ให้พอเป็นผู้วาน
แม่น
ให้เพิ่นวานอยู่ทั้งโคก เอาลงไปงุ้มกัน เอาละพี่น้องบาดนี้ครับ
เนาะ
ขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้องแผนสำรองครับเอาแหมาวานดีกว่าไป
ยอมมาครับยอมมา
ล่าปลาบ่ยอมครับฉะนั้นแล้วบ่ยอมเดี๋ยวสิล่าปลาต้องไปให้ได้
บ่ยอมมันวะครับ
บ่ยอมครับ
ไป
ยายสอนยอมมาครับ
ย่อม เอากินแล้วไป
โอ้ยตาย
ซื้อปลากระป๋อง ไปเอาแหไป
ไปไปไป
หาอยู่นี่
ไปครับ
ไป